ผ่าน
ผ่านฉลุย
ขอบคุณค่ะ
อันนี้
คันแม่คันแม่ว่าบ่ผ่านคือบ่ผ่านคันแม่ว่าผ่าน
ฉลุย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  ใส่อะไร
สวัสดีค่
คือผ่าน
บ้างอ่ะใส่ไข่มดแดงเหรอ
ะครัวคุณแม่สุภาพ
เฮ้ย บอกว่าใส่ไข่มดแดงนะ
ช่องคุณแม่สุภาพ
นายแม่น่ะ
วันนี้มาบ้านองอิง
มีอะไรกินบ้างอ่ะ
อะไรแม่
วันนี้มาถึงบ้านอุ๋งอิงแล้วนะจ๊ะคุณยาย่ามาบุกบ้านอุ๋งอิงจ้าจะมาทานข้าวงายด้วยจ้ะ
เข้าง่ายพะนะ
ข้าวงายเนี่ย
เข้าง่ายพะนะว่า
ข้าวอะไรข้าวไง
ข้าวงายกับแปลว่าข้าวเที่ยงจ้ะ
อุ้ย หมอนี่แม่
ข้าวงายคือข้าวงายเลย
เราเศร้าสันตัวแม่
ข้าวงายเลยเที่ยงจ้า
เออ
เขาเจ้า อันนี้เขาเจ้าเอิ้นง่ายตาเหลีย
เออ
ง่ายเลย
ภาษาผู้เฒ่าภาษาผู้เฒ่าก็สิว่าข้าวเที่ยง
ง่ายตาเหลีย แม่นอีหลียามมื้อเช้านี้คือคือกันเกินสามโมงเช้าเขาเจ้าเอิ้น
ข้าวเที่ยงข้าวเที่ยงก็คือข้าว
ง่ายตาเหลียกเขา
ข้าวงายตาเหลียก
อืมเป็นง่ายตาเหลียก
โอ้ยอยากกินน้ำเย็น
ง่ายซ้ำนี่เหรอง่ายบักท้องขาแม่
เดี๋ยวเด้อแม่เดี๋ยวเด้อแม่เดี๋ยวสิเสิร์ฟนายแม่อยู่
แม่นั่งลูก
คุณแม่นั่งก่อน
แล้วก็กินอะไร
เบาหวาน
คุณนายแม่นั่งค่ะเสิร์ฟน้ำแม่
อุ้ย
ลาสิเสิร์ฟน้ำให้คุณนายแม่
ข้างนางเจนด้วยลูก
แม่ยีนั่ง
วันนี้คุณนายแม่มาเยี่ยมบ้านน้องอุ๋งอิงนะจ๊ะไปเลยทั่วไปเลยนะจ๊ะอันนี้คือไปไปชมที่เขาทำจะทำบ้านใหม่น่ะไปชมสิแล้วก็คอกงัว
มากินนี่นั่น
ตุ๊กตาอยู่
คอกแม่คอกอะไรไปดูไป
ไม่นอนละ นี่จะคำ
บ้านให้ตุ๊กตาอยู่
โอ้พี่นุ้ยพี่นุ้ยอันนี้ไลฟ์สดนะจ๊ะโอ้ยชัดแจ๋ว
นี่แม่ติ๋มทำแม่นมทำกับข้าวนะคะ
กล้องใหม่ชัดแจ๋วเลยนะจ๊ะวันนี้มาถึงบ้านอุ๋งอิงนะคะสวัสดีค่ะพี่น้องป้องป่าสวัสดีจ้า
นี่แม่แม่
คุณแม่คนคุณแม่คุณลูก
เอายังมาแจก
เอ้า
ทำอะไรจ๊ะ
ไม่คืออะไรนี่
เดี๋ยว
อืมแกงผักหวาน
น้องว่าอันนี้ทำอะไรจ๊ะ
เมนูแกงผักหวานจ้ะ
ไม่ใส่
อืม
แกงผักหวานไส่เห็ด
ไม่ใส่หนี
มีน้ำเย็นเหรอจ๊ะขอบใจค่ะขอบใจมัน
รับแขกค่ะรับแขก
เนี่ย
เป็นน้ำเย็นเนาะ
เย็นแม่
อืม
มื้ออื่นเป็นวันเกิดในแม่วันเกิดในแม่เรามาถามดูว่าในแม่จะเลี้ยงอะไร
แก้วมันหนา แม่จะเลี้ยงอะไร
แท้ที่เสียของก็ในแม่เนี่ยแม่จะเลี้ยงอะไร
เย็นว่าแม่
เย็นเย็นจะมาหายใจ
อ่ะตอนนี้พี่น้องพี่น้องเท่าไหร่กันเลย
เย็นจนหายใจ
พันกว่ากีฬาพันไปเท่าไหร่
จะมาจะใส่
เขาจะมา เอฟ ซี แม่แม่เขาจะว่า
เอาเราอนุญาตป่วยลาลงเลยทางช่องแม่สุภาพกำลังไหลสุดต่ออยู่เลย
แม่กำลังมาถึง
มามาช่องคุณแม่
ฝากว่าต้นในเด้อช่องน้อยๆเด้
สวัสดีเอฟ ซีมาจากไหนเนาะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฝากช่องนี้นะครับน้อยๆ
เอฟ ซี บาวตก
ผมกำลังไหล
ป้าไม่เยอะแม่ตัวนี้
เอาแม่หน่อยขอถ่ายรูปน้ำแน่ค่ะ
เราจะใช้ลำเพลิน Official นะครับแต่คนไม่เบิ่งหรอก
แม่หน่อยพอดีมาจากกรุงเทพ
มา หน่อยซื้อมาแล้วรับแขก
พอพอจะลงแมันบ่สิลงแล้วใหญ่มาหาช่องได้แม่สุภาพช่องต้นยุทธเมืองไทย
ขอถ่ายรูปน้ำแน่ จะได้โมกับหมูนะว่าบ้านเจ้าของ
อันนี้ช่องคุณแม่สุภาพกำลังไลฟ์สด
ตอนนี้ช่องยงยุทธลำเพลิน Official ไลฟ์อยู่ สี่พัน กว่าตอนนี้จะย้ายจะย้ายมาบ้านในแม่สุภาพย้ายมาบ้านของ
ย้ายมาครัวลำเพลิน
อดีตต้น
ช่องครัวลำเพลินของแม่
พี่น้องย้ายไปต้องย้ายไปคุณ
อย่าลงอย่าลงสู่
ทั้งนี้ก็จะขึ้นแค่
ซีซี สีซากแบด
ทั้งนั้นโตนทั้งนี้ก็จะขึ้น
พี่น้องว่ายาลงสู่สู่นะ
อยู่ว่าได้อยู่ในแม่ว่าได้ในแม่มา
คุณแม่แม่ยงยุทธยงไลแม่ก็ต้องติดงาน
อันนี้ต้มอะไรแม่
น้องงัว
อ๋อ ต้มน้องงัว
เดี๋ยวการพลังงานนะครับ
ต้มน้องงัว มีต้มน้องงอด้วย
ต้องกำลังแรงเชียร์แรงใจ
โอ้เดือดฟดๆเลย
อันนี้สิทอด
น้องงัว เอาไม่แน่เลยประมาณสิบนาที
มาจากบ้านองค์อิงนะคะ กำลังสร้าง
แล้ว มันไหม้แล้ว
แล้วไปไม่ถึงแล้วไปเอาออกออกแกงผักหวาน
มันจะไปได้ ไปได้ไหม
มีทะเบียนบ้านอันนี้แม่นยังมันมุมเด็ก มุมบ้าน อันนี้ทางนี้แม่นยังนี่
นี่เราจะไปดูแบ้ แบ้ตัวจริงขององค์อิง โอ้ มีสองตัวแล้วนะคะ ไหน แบ้ โอ้
แม่น้อย
แบ้น้อย แบ้น้อย แบ้ขององค์อิงมีสองตัวแล้วนะจ๊ะ อืมกำลังกินหญ้า อืม อืม ให้ดูเขาทำ
ทางออกออนมาเป็นอันนี้เป็นประตู
ไหน ทางไหน
ทางอันนี้คือทางออกแบ่
อ๋อทางออกแบ่
ทางออกแบ่น้อย
ไหนเดี๋ยวดูดิมีทางออกด้วยเหรออ่าอ๋อนี่ไงเปิดออกก็ได้แล้ว
เหมือนหินของจริง
อืม <laughs>
แน่นอน
มันเห็นของจริงอ๋อเนี่ยเขาเปิดตรงนี้ อ๋อแบ่น้อยแบ่น้อย
ไอ้น้อย
แบ่ อืม โอ้ยตัวนี้ก็กำลังกินอร่อยอร่อยเลยดูดิ อืม
มันกินผักเกษตรตัวนี้
อืมแม่น
ผักเกษตรอ่อน
อ่ะแบ่น้อยหันหน้าเข้ากล้องหน่อยแบ่น้อย
ไอ้น้อย
อืม
ตัวผู้ตัวเมียนะเอาหนู
อุ้ย อืม มันไม่เห็นมันไม่เห็นไอ้นี่มัน มันอยู่ตรงไหนอ่ะจะได้รู้ว่าตัวผู้ตัวเมีย
ดูรองเท้าอ่ะดูรองเท้ามัน
อ้าว ไอ้นั่นมันอยู่ตรงเท้ามันเหรอ ไม่ใช่ ตาตัวไหนตัวผู้ตัวเมีย ตัวน้อยตัวผู้
ตัวน้อยตัวผู้
อ๋อตัวใหญ่ตัวเมีย
ตัวใหญ่ตัวเมีย
อ๋อ ตัวสีขาวเนี่ยตัวผู้
ตัวเมียมันกลัว ผมจับมันกลัวได้
ตัวสีน้ำตาลตัวเมีย อ๋อจับไม่ไม่ให้จับเหรอ
มันกลัว มันไม่ให้จับพี่อิงไล่มันมันไปออกถนนแล้วมันก็กลัวเลยมันไม่ให้จับเลย
อื มมันกลัวคน อ๋อแม่น้อย
ถือไม้ไล่มันด้วย
อ๋อ อืม
อ้าว
ตัวน้อยเขาเขาจับมาแต่เล็กไงเจ้าของเขาอุ้มเลยนะ
เออเออเออ
ใช่เขาพอเกิดมาเจ้าของเขาอุ้มตลอดไง เลยชินมือ อ้าวครบแล้วจ้าแปด